ฮอดยามแล้งยามหนาวนะครับเนาะ ไทบ้านเขาเจ้าก็อาศัยช่วงนี้ปลูกผักไปถ้ากินกัน ปลูกกันแบบบ้านๆครับ ริมหนองน้ำ สระน้ำ สระหลวง สระสาธารณะ มีทั้งต้นหอม ก็เขาเจ้าเพิ่งปลูกกันครับ นี่ครับเป็นสระหลวง สระน้ำสาธารณะ เขาเจ้าก็ปลูกผัก ปลูกผักปลูกหญ้า มีเทิงหญ้าครับ หญ้าเขียวให้งัว นำบริเวณข้างสระเนาะครับ ก็เป็นทางลงตักน้ำหดผักเขาเจ้า นี่ก็ต้นบักหูดครับ เขาเจ้าก็ปลูกไว้ คือปลูกแบบบ้านๆเลยครับ เป็นแปลงผักแบบเฮ็ดกันง่ายๆ มันกำลังสิขึ้นก็มี ก็นี่คงสิเป็นผักกาดเนาะครับเนาะ เบี้ยผักกาด อันนี้น่าสิเป็นผักกาดหิน ผักกาดหินไว้คั้นส้ม อันนี้ผักชี ผักชีหัวแต่เกิด หัวแต่เห็นเป็นหย่อมๆขึ้น อันนี้ก็ผักกาดเด้อนะ ผักกาดหิน ต้นบักถั่วบักหยังนี่แหละ เขาเจ้าสักค้างไว้นำ ฮอดยามหนาวครับ ยามแล้งก็เป็นฤดูกาลที่เหมาะแก่การปลูกผัก เขาเจ้าก็มาปลูกกัน ปลูกอาศัยพื้นที่ว่างๆนำสระหลวงแหล่งน้ำนะครับ ก็พอได้ทุนค่าใช้จ่ายเนาะ พอได้ปลูกได้กินอยู่ครับ แบบพื้นบ้านพื้นบ้านเนาะ ปลูกง่ายๆ เฮ็ดแปลงง่ายๆ ตัวนี้คงสิเป็นกระเทียมนะครับ กระเทียมหัวแต่ป่ง บนฝั่งพุ้นก็มี ต้นบักพริก ผักบุ้ง แล้วแต่ไผสิมาปลูกนะครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้เป็นที่ของไผ เป็นที่สาธารณะ ฮอดยามจั่งซี้ก็ปลูกผักปลูกหญ้ากินกัน ต้นบักอือมั้งครับ ต้นบักอือบักฟักอิหยังสักอย่างหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็มีครับ ก็เป็นเจ้าของแต่ละเจ้าแต่ละเจ้านะครับ เป็นล็อกเป็นล็อกไว้ แล้วก็สิแบ่งๆปันกันเอา ในน้ำก็มีปลาอยู่ครับ ทางบ่อนอยู่ มีต้นบักพริก เป็นพวกผักกาด ผักชี ตัวนี้รู้สึกว่าสิเป็นคะน้าหรือพวกกะหล่ำนะครับ บักถั่ว ผักกาดหินครับ กำลังเกิดนะครับ เขาเจ้าหัวแต่ปลูก เป็นหญ้าปลูกก็มีครับ ผักกาดอ่อนๆ นี่เนาะ เขาเจ้าดกไปกินกับป่นเบิ่งแน่เนาะครับ เดี๋ยวอีก 4-5 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวสิมาเบิ่งใหม่ว่ามันสิเจริญเติบโตไปส่ำใดเนาะ